สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์สำคัญทางใต้ของประเทศกันบ้างครับ สดสดร้อนร้อนๆบิ๊กทหารลงพื้นที่ เมื่อวานนี้ 25 ตุลาคม 2568 เวลาบ่าย 2 โมงตรง แม่ทัพภาคที่ 4 คนใหม่ คือพลโทนรทิพย์โพยนอก ท่านเดินทางพร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดปัตตานี เพื่อปฏิบัติภารกิจสำคัญครับ จุดหมายคือ ค่ายอิงคยุทธบริหาร ที่ตั้งของกรมทหารพรานที่ 43 โดยมีพอชาญฤทธิ์หันสราชผบชกทพ 43 ให้การต้อนรับอย่างสมเกียรติ และยังมีพอหานพลเพชรม่วงผบกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้ และผอธนุตมดพิสารสิทธิวัฒน์ผบหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมมาร่วมต้อนรับด้วยครับ ภารกิจหลักคือการตรวจเยี่ยมและติดความคืบหน้า ท่านแม่ทัพรับฟังการบรรยายสรุป และติดตามผลการปฏิบัติงานของ 3 หน่วยสำคัญในพื้นที่ชายแดนใต้ นั่นคือกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้ กองบังคับการปฏิบัติการพิเศษร่วม และหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 43 เพื่อให้การทำงานด้านความมั่นคงเป็นไปตามนโยบายอย่างมีประสิทธิภาพ ไฮไลท์สำคัญ หลังการประชุม แม่ทัพภาคที่ 4 และคณะ ได้ไปพบปะ มอบโอวาทให้กับกำลังพลทั้ง 3 หน่วยที่สนามโรงยิม KKGM การมาตรวจเยี่ยมครั้งนี้ ถือเป็นการให้ขวัญและกำลังใจ แก่พี่น้องทหารทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงภัยครับ สุดยอดไปเลยครับ คุณผู้ชมคิดว่าการลงพื้นที่ของท่านแม่ทัพในครั้งนี้ จะส่งผลดีต่อการแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนใต้มากน้อยแค่ไหนครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง 28HB News ไว้ด้วยนะครับ ข่าวร้อนๆแบบนี้ เราจะไม่พลาดมาเล่าให้คุณฟังอย่างถึงใจแน่นอน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ